ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับของเซียนนาดี ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีสิมาลงเลขนะครับ ล็อกชุดยี่สิบห้าคู่นะครับของเซียนนาดีนะครับ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับรัฐบาลไทยนะครับ ล็อกชุดยี่สิบห้าคู่นะครับ เอาสิไล่ไปเทีย ทีละหลักนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะไล่ไปทีละหลักนะครับ หลักที่หนึ่งนะครับ ครับหลักที่หนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่หก หลักที่เจ็ดนะครับ หลักที่หกหลักที่เจ็ดนะครับหลักที่ห้าหลักที่แปดหลักที่เก้านะครับบ่มีนะครับ แต่ว่ามีเก้าคือเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพราะว่ามันอยู่ในล็อก อ่าเดี๋ยวเสียวมาให้เทียบให้พี่น้องเข้าเบิ้งนะครับ ล็อกบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับมันสิเข้ากันบ่นะครับเนาะมันสิเข้ากันบ่มันสิชนกันบ่ถ้าชนก็มีโอกาสหลายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับล็อกชุดยี่สิบห้าคู่นะครับ <coughs> ครับมาหลักหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักหนึ่งนะครับหนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งแปดสองหนึ่งนะครับแล้วก็หกหนึ่ง เป็นยังหกขึ้นมาอยู่ หนึ่งนะครับเนาะหกหนึ่งหลักหก มันบ่เป็นหนึ่งหกนะครับเลขนะครับมันมันเป็นชุดตัวตรงนะครับก็เลยเป็นเอามาไว้นี่นะครับเพราะมันติดหนึ่งนะครับ ส่วนสองหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็มีนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งให้ดีถ้ามักหลักหนึ่งนะครับถ้าชอบหลักหนึ่งนะครับ หาเบิ่งให้ดีว่ามีติดหนึ่งบ่นะครับ อันนี้หนึ่งสามสามหนึ่งชนกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับถ้ามาหลักหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี เฮาหาเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับอยู่ในนี้ เจ็ดก็ติดคือกันครับเจ็ดหนึ่งแต่ว่าบ่แม่นหนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้า ถ้ามันออกนะครับมันต้องออกเจ็ดหนึ่งนะครับบ่ออกหนึ่งเจ็ดนะครับเด็ก นี่คือชุดตัวตรงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับถ้ามาหลักสองนะครับ สองหนึ่งสองสามสองแปด สองสี่แล้วก็สองเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ หาเบื้องหลักสองให้ดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักอื่นก็มีติดสองเนาะ มีหลักสามนะครับติดสามสอง แปลว่า เลขได้กลับพร้อมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สามสองสองสามนะครับ หนึ่งสามสามหนึ่งก็ได้กลับพร้อมนะครับเลข เอาเบิ้งให้ดีนะครับหลักนะครับ ครับถ้ามาหลักสามนะครับสามสองสามสี่สามแปดสามหนึ่งนะครับติด สามหนึ่งก็มาติดตัวหลักหนึ่งนะครับ แปลว่าเลขได้กลับพร้อมนะครับหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ แล้วก็สามหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสามหกถ้ามีหกสามส้นนะครับก็แปลว่าต้องกลับนะครับ นี่คือชุดตัวตรงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับถ้ามาหลักหกนะครับ ถ้ามาหลักหกนะครับ ก็จะมีหกสามหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี หกสามหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะครับ ครับมีเห็นแท้แน่นอนนะครับชุดรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ครับถ้ามาหลักเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดสามเจ็ดหกแสดงว่าเจ็ดหกหกเจ็ดได้กลับพร้อมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ เอาเสียวงกลม ตัวใดมันชนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้พี่น้องเข้าเบิ้งนะครับ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เข้า บ่เข้าใจเนาะครับเนาะ ตัวใดชนนะครับมาตัวใดเนี่ย นะครับมันมีหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับชนกัน สามหนึ่งหนึ่งสามตัวชนนะครับ สำหรับเลขชนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สามสองสองสาม เลขซุ้มนี้ต้องกลับพร้อมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ต้องกลับพร้อมถ้าชนกันนะครับ ครับหอดใช้แล้วนะครับถ้ามาหลักเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับมีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับอยู่ในทางช่องนะครับ เซียนนาดีลงคลิป เพิ่งจะอ่านคอมเมนต์เนาะครับเนาะเพราะว่า ถามมาเก้าให้เซียนนาดีประกบหลักเก้าให้เนี่ยเก้าหลักเก้านะครับ บ่มีนะครับแต่ว่า เสียวตัวใดมันติดเก่าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ครับที่ ติดเก่านะครับก็จะมี ครับมีอยู่หลักสองนะครับมีสองเก่านะครับ เอาจับคู่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาซื้อเด้อนี่เซียนนาดีบ่ได้ บ่ได้เป็น ฟันว่าเลขตัวนั้นตัวนี้นะครับเนาะอันนี้ แค่ ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาชุดล็อกยี่สิบห้าคู่นะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับถ้ามาหลักเก้านะครับมีหกเก้า ตัวตรงนะครับเด้อนี่เด้อ ชุดตัวตรงนะครับ แถวนี้บ่มีนะครับแถวหลักสองมีสองเก้า แถวหลักสามบ่มีนะครับ แถวหลักหกมีหกเก้า แถวหลักเจ็ดมีแค่เจ็ดเก้านะครับ ครับนี่คือชุดตัวตรงนะครับพี่น้องซี่ เราก็ต้องกลับไว้พร้อมเด้อบ่แม่นว่าสินั่นอย่าประมาทนะครับการ ซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอย่าประมาทเราก็ต้องกลับไว้พร้อมเพื่อมันพลาดนะครับเนาะ ครับเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ผู้ใดเห็นนะครับว่าเลขสิออกตัวใด ออกมามันสิเป็นตัวกลับตัวตรงบ่เราก็บ่ได้การันตีปานนั้นเฮ็ด แค่วิเคราะห์เอาตามสูตรนะครับพี่น้องซี่ ครับมีอยู่แค่นี้นะครับถ้ามาติดเก้านะครับ ถ้ามา ติดเก้านะครับพี่น้องซี่ ครับมีอยู่ สามคู่เท่านี้เนาะ ครับเซียนนาดีจับให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นขอมานะครับ ขอมาอยากเบิ่งว่าหลักเลขหลักของเซียนนาดีถ้ามาติดเก้านะครับ มีอยู่แค่สามคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แค่สามคู่สามหางเท่านั้นนะครับ <coughs> ครับส่วนเลข <coughs> คลิปแรกนะครับของเซียนนาดีบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเสียงพี่น้องเข้าเบิ้งอีกเทื่อนึงนะครับ อันนี้บนอย่างเดียวนะครับนี่บนอย่างเดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่คือชุดบนอย่างเดียวนะครับ สี่สาม สามหนึ่งสองแปดสามสองสองหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งนะครับเด่นสี่ตัวเดียวนะครับเด้อ เด่นสี่รองสามนะครับบนอย่างเดียวนะครับของเซียนนาดี ครับเดี๋ยวชีวิเคราะห์ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะครับเนาะ ครับถ้ามาติดเก้านะครับนี่สูตรล่างอย่างเดียวเน้นล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเขาตัวเด่นของเซียนนาดีนะครับก็คือหกเก้า ชุดตัวตรงตรงนี้ดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าอยู่ในสูตรบ่มีเบิ้ลนะครับเด้อ มีเบิ้ลแค่หกหกเท่านั้นนะครับตัวเลขอย่างอื่นบ่มีเบิ้ลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปลกนะครับเห็นมารอบนี้ ครับถ้ามาเบิ้ลก็คือหกหกกับเก้าเก้าเอามาเข้าตัวตรงนะครับ นี่คือ นี่คือล่างอย่างเดียวนะครับ <coughs> ล่างอย่างเดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยากให้เซียนนาดีประกบคู่ หาเลขติดเก้าให้นะครับมีอยู่แค่สามหางเนาะครับเนาะเลขติดเก้านะครับ จักซื้อวางในเซียนนาดีก็เริ่มจดซื้อไว้นะครับเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่สามคอมเมนต์นะครับเนาะ เอามาเบิ่งชุด ยี่สิบห้าคู่นะครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับ อันนี้ บนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวเซียนนาดีลงคลิปไปแล้วเด้อครับเด้อแตะก้อนหน้านั้นเลื่อนคลิปเบิ่งได้นะครับ เลื่อนเลื่อนดูคลิปได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับอันนี้ลงแต่เฉพาะเลขชุดยี่สิบห้าคู่นะครับ ครับมีเห็นแท้แน่นอนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักหกหลักเจ็ด เป็นยังคือคัดมาหลักหนึ่งหลักสองหลัก สามหลักหกหลักเจ็ดนาะครับเนาะ เลขรอบนี้นะครับตามเซียนนาดีเบิง ว่ามีหาจักตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรของเซียนนาดีบ่มีหาติดจักตัวนะครับแต่ว่า ถ้าหามากก็คือจบเกมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเซียนล็อกของเซียนนาดีนะครับ ถ้าหามานะครับจบเกมนะครับบ่มี เลขแปดก็ติดนะครับเลขเก้าก็ติดนะครับเลขหาบ่มีน้ำมูจักตัวนะครับพี่น้องสี่อย่างอื่นมีเบิดนะครับ มีหากับศูนย์นะครับบ่ติดนะครับล็อกของเซียนนาดี ไม่มีห้าไม่มีศูนย์แสดงว่าดับห้ากับศูนย์นะครับ เอาสูตรเฉพาะสูตรของเซียนนาดีนะครับดับห้ากับศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดับแต่เฉพาะเซียนนาดีเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็จะมา เอาตามเซียนนาดีนะครับเพราะว่า เซียนนาดีก็เฮ็ดเองซื้อเองนะครับเขาหลุดกับเป็นตัวเลขเจ้าของนะครับบ่ได้ซีเรียสหยังนะครับ ถ้ามันหลุดก็บ่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่า เฮาเฮ็ดของเฮาเองนะครับ ก็เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี นำเฮาก็มั่นใจว่าของเฮาต้องมา ต้องมานะครับเฮาก็เลยมั่นใจ ถามว่าเซียนนาดีมั่นใจ สูตรบนหรือว่าสูตรล่างเนาะครับเนาะ มั่นใจทั้งสองสูตรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า เซียนนาดีลงไว้ตั้งแต่ต่องวดนะครับหลังหวยรัฐรัฐบาลไทยออกนะครับเด่นสี่สาม สี่หนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ติดสี่นะครับ วิ่งสี่ตัวเดียวนะครับรองสามถามาตัวร่อง สามสองกับสามหนึ่งนะครับ ถามาตัวกันนะครับก็มีสองแปด สองหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้บนอย่างเดียวนะครับ เอาล่างอย่างเดียวก็มีนะครับล่างอย่างเดียวนะครับเอาทวนอีกรอบนึงนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับก็มีหกสามหกเจ็ดหกหก หกเก้าแล้วก็เก้าเก้านะครับเด่นสองหางก็คือหกเก้ากับหกหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับหกเจ็ดลืมไปนะครับ ลงแต่ตองวดคือกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องอื่นมาสัมผัสออนไลน์นะครับเลขของเซียนนาดีรอบนี้นะครับ ถ้าเขานี่ เซียนนาดีก็สิใช้โยก่อนหมู่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเซียนนาดี จัดซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับขอให้เขาล่างเนาะครับเนาะถ้ามาล่างจังค่อยได้เงินเด้อพี่น้อง เอฟ ซี หกเก้า หกเจ็ด หกหก เก้าเก้าแล้วก็หกสามครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับเดึกแล้วนะครับ เอาพี่น้องเข้าแคปหน้าจอไว้ครับ ล็อกชุดยี่สิบห้าคู่นะครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี